เลยพี่เดี๋ยวพวกแกมารู้อ่ะว่าฉันเป็นใครทำอย่างนี้ฉันได้ยังไง
อุ้ย
โอ้โห ฉันเนี่ย จะให้เงินเธอก้อนหนึ่ง ให้ได้ย้ายสำนักบ้าของเธอเนี่ยออกไปจากที่ดินของฉัน โอเคไหม
นี่คุณคิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ หรือจะเถียงว่าที่เธอนั่งหลอกชาวบ้านไปวันๆอย่างนี้ ไม่ใช่เพราะเงิน
เฮ้ย
แล้วไงอะหนังสือแล้วไงพี่
โอ้โห ก็นี่หนังสือของน้องคนสวยไง ก้อยรีบไปเว้ย
โอ้ยไม่น่าถามเลย
ลงทุนแต่งตัวเป็นเจ้าแม่นั่งตัวสั่นดื้อๆๆเนี่ย ไม่ใช่ เพราะเงินงั้นเหรอ
เฮ้ย
ปล่อยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนี่คุณ
มีไม้ทำเป็นเก่งใช่ไหม
โอ๊ย
ไป
โอ๊ยคุณ
ไป
เฮ้ย
เหนียวจังเลยสวย
ไปนะ เอ้ย
ไปไป
เฮ้ยแกสวยหลุดสวยลงไปเฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเว้ย
โอ๊ยเย็บ นี่พวกแกเป็นใครเนี่ย
นี่ไอ้โจหน้าหื่นเฮ้ยตอนนี้
เฮ้ยโอ๊ย อะไรพี่เดี๋ยวพวกแกมารู้อ่ะว่าฉันเป็นใครทำอย่างนี้ฉันได้ยังไง
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงสวยๆเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ฉันจะจำหน้าพวกแก แล้วจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย
โอ้โหนี่แกมีหน้าม้าตำรวจอีกวะไอ้ชั่ว
พี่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 พอแล้วพี่ไม่เห็นนะแค่นี้เขาก็น่วมจะแย่อยู่แล้วพี่
เร็วมาก
พี่พอพอไปเถอะพี่ไม่พี่ไม่ไปฉันไปแล้วนะไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
เอ้า สุดสวย เร็วอย่างแกมันต้องโดน สุดสวยรอพี่ด้วยสุดสวยดื้อ
ใจปล่อยของแปดน้อยไปอะ
สุดสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับคุณคุณโอ้โหคุณครับเดี๋ยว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 หยุดครับหยุดหยุดหยุด
อะไรคุณ
เป็นผู้ชายสนับสนุนการศึกษาแฟบให้เกียรติผู้หญิงสุดยอดคุณครับ หนังสือคุณครับ ผมชื่อดวงครับ ส่วนลูกน้องผมเนี่ยเออผมก๋อยคลองแปดครับอ้าว ไม่ทราบว่าคุณคนสวยชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อกะละแม
กะละแม ชื่อหวานน่าทานจังเลยนะครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณช่วยฉันเพราะหวังอะไร แต่ไอคนที่คุณไปชกเขาเมื่อกี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดในซอยนี้ แล้วเขากำลังจะมาไล่ที่พวกฉัน คุณไปซ้อมเขาอย่างนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะมีใครซวยบ้าง ทางที่ดีอ่ะพวกเราอ่ะควรจะรีบเห็นรีบแยกย้ายเหอะก่อนที่จะมีคนมาเห็นไม่อย่างนั้นแล้วก็ซวยกันหมดแน่
พี่ดวงครับ เจ้าของที่เหรอครับพี่ อย่างนี้เราก็ซวยหมดเลยพี่
สวย สวยนี่สวยแน่แน่
โอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้